สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวเป็นทางด้านของกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาวันนี้นะหลังจากเมื่อวานมาเป็นการอัปเดตกิจกรรมอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่นะแล้วก็วันนี้กิจกรรมใหม่ก็เข้ามาแล้วนะก็มีอยู่หลักๆเนี่ยประมาณ 2 อันนั่นแหละนะก็จะมีทางด้านของพวกกิจกรรม สุ่มมุยนะแล้วก็เป็นทางด้านของกิจกรรมดันพลังแล้วก็เป็นทางด้านของ skin นะอ่ะหลักๆ3อันแต่ว่า เนื้อหารวมๆเนี่ยก็คือเกี่ยวกับมุยจิโร่ตัวละคร SP ตัวแรกที่เข้ามาในเซิร์ฟ Global ของเราเองนะแล้วก็ตัวละครถัดๆไปจากนี้ก็จะเป็นทางด้านของ Meta SP นั่นเองนะก็ใครอยากได้ตัวไหน <laughs> สามารถดองตั๋วแล้วก็รอสุ่มเอาได้เลยแล้วกันนะอ่ะก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมา เดี๋ยวเรามาดูการเอาจากกิจกรรมก่อน กิจกรรมแรกเป็นทางด้านของการสุ่ม SP ตัวแรกนะก็คือจะเป็นทางด้านของมูอิจิโร่นะเนี่ยคราวมูอิจิโร่ก็คือเสา เมฆหรือหมอกประมาณนี้หมอกมูอิจิโร่นะอ่ะก็เป็นทางด้านของตัวละคร SP ธาตุ สีเขียวธาตุลมอ่ะนั่นแหละนะอ่ะพวกรายละเอียด skill ก็ไปหาอ่านกันเอาเองแล้วกันนะนี่ก็ถือว่า ต้องบอกว่ามันเป็นตัวเหมือนพวกทางด้านของกิยูชุดวอร์มชิโนบุ ชิโนบุ Academy อ่ะเป็นพวกตัวแบบ ตัวละครบวกกับ มี skin ในตัวของมันเองอ่ะเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะแต่ว่าจะประมาณนั้น ก็มีกิจกรรมทางด้านของ Leaderboard นะก็คือถ้าเราสุ่มทางด้านของมูจิโร่แล้วก็ได้อันดับดีสุดเนี่ยอย่างเนี้ยอันดับหนึ่งเนี่ยคุณก็จะได้มาเป็นทางด้านของคัมภีร์ นี้ที่เป็นทางด้านของ มันเอาไว้เป็นทางด้านของการอัพ rune เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นทางด้านของ rune นี่กด refine ปุ๊บไม่ใช่ refine นี้ว่ะมันไม่ใช่นี้มันเป็นทางด้านของการอัพเคนโดนี่ใช้200ม้วนต่อการอัพเคนโดจากเลเวล3เป็นเลเวล4นะ200ม้วนต่อการอัพได้1อันเพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยก็ถ้าใคร อยากได้ใครรีบก็สามารถมาสุ่มตัวละครเพื่อเอาอันดับแล้วก็เอาของรางวัลอันนี้ไปได้เลยนะซึ่งอันเนี้ย100ม้วนอันเนี้ยแค่อันนี้อันเดียวนะ100เนี่ยก็มีมูลค่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเดี๋ยวผมจะให้ดูมันจะมีร้านที่ให้ซื้ออยู่ ไม่ใช่นี้ อันไหนวะ ไม่ใช่นี้ น่าจะอันนี้มั้งนี่เดี๋ยวนี้นี่100ม้วนแล้วก็เพชร 6,000 แล้วก็แต้มหินอันนี้ 15,000 อยู่ที่ 3,700 นั่นเองนะซึ่งเฉพาะอันเนี้ยผมว่าราคาก็น่าจะประมาณตีไปสัก 3,000 บาทได้นะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่สุ่มอันนี้ได้อันดับหนึ่งแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ของรางวัลเนี่ยเป็นคัมภีร์ม้วนเนี่ยมูลค่าประมาณ 3,000 บาทหรือว่าใกล้เคียง 3,000 บาทแล้วกันนะ 3,000 บวกลบประมาณนั้นก็ถือว่าถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มอยู่นะแต่ว่าใครมีทุนทรัพย์หนาก็สามารถจัดเอาได้แล้วกันนะอย่างของ อันเนี้ยประมาณ 1-2 มันรวมกี่เซิร์ฟวะเดี๋ยวผมขอดูก่อน อันนี้ไม่มีให้ดูว่ารวมกี่เซิร์ฟน่าจะรวมทุกเซิร์ฟนะเพราะคนนี้เขาอยู่เซิร์ฟ621อ่ะเนี่ยบางคนอยู่เซิร์ฟ1015เขาก็มาอยู่ด้วยเนี่ย ก็แปลว่าเนี่ยน่าจะรวมทุกเซิร์ฟอยู่แล้วนะโอ้อันนี้ถือว่าเราต้องแข่งกับทุกเซิร์ฟถือว่าเราต้องแข่งกับสุลต่านแต่ละเซิร์ฟเลยนี่น่าจะงานหยาบพอสมควรนะส่วนตัวแล้วก็ไม่สุ่ม <laughs> ส่วนตัวแล้วเรายังไม่ได้สุ่มนะเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มอีกทีนึงนะอะประมาณนี้ก็ สุ่มฟรีรายวัน1ครั้งต่อวันนะแล้วก็จะมีทางด้านของแพ็คให้เติมแล้วก็สามารถซื้อได้นี่ 2,500 ต่อ 5 ตั๋วเท่ากับว่า 1 กิจกรรมของเนี่ยเราสามารถซื้อได้ 40 ตั๋ว 2 กิจกรรมเราสามารถสุ่มตัวละคร SP ได้ 1 ตัวเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากได้ตัวละครไหนก็ดองดีๆแล้วกันนะอ่ะแต่ว่าขอพูดอีกอันนึงก่อนพูดเรื่องตั๋วตัวละครก่อนก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีทางด้านของตั๋ว Legend อันนี้ อันนี้มา ตั๋ว Legend Ticket อันนี้มาผมไปเจอในกลุ่มเกมยายบะอันนี้แหละเขาบอกว่าตั๋วเนี่ยมันไว้สุ่มเฉพาะตัวละครสายพิเศษก็คือตัวละครธาตุสีรุ้งเท่านั้นอันนี้เห็นเขาบอกนะแต่ว่าผมไม่ชัวร์นะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าใครที่เล่นเซิร์ฟจีนมาสามารถคอมเมนต์บอกได้เขาบอกว่ามันไว้สุ่มตัวละคร ธาตุพิเศษสีรุ้งเท่านั้นก็คือจะมีทางด้านของเกียวเมแล้วก็มุซัน2ตัวนะที่ จะใช้เป็นทางด้านของตั๋ว Legend อันนี้ในการสุ่มนะนี่อันนี้ มันก็สามารถดองได้ปกติในหน้านี้แล้วก็ ตั๋วสุ่มใหม่ของระดับ SP จะใช้เป็นทางด้านของอันนี้อันนี้คืออยู่ได้เรื่อยๆอันนี้น่าจะไม่มีมันหมดอายุน่าจะมาเนี้ย use in later event เนี่ยสามารถใช้ได้หลังจากอีเวนต์ด้วยก็แปลว่ายังอยู่ในกระเป๋าต่อเรื่อยๆนะนี้ก็ถือว่าไม่มีหมด limited ticket นะก็ถือว่าเป็นตั๋วสุ่มSP ตัวใหม่แล้วกันนะก็ใครอยากดองเนี่ยสามารถมาดองได้เติมแพ็คสุ่ม เติมแพ็คซื้อตั๋วดองไว้เพื่อตัวละครในอนาคตที่อยากได้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าใครอยากได้ตัวละครก็เนี่ยเติม 3,700 คุณก็จะได้มุยอิจิโร่ระดับ SP 1 ตัวนะส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่นะอ่ะ กิจกรรมสุ่มน่าจะมีเท่านี้ส่วน rate ตัวละครอยู่ที่ 1.79% แล้วของอื่นก็ค่อนข้างเกลือพอสมควรนะแม่งของอื่นอ่ะ คือเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยเปลี่ยนแค่ตัวละครอย่างเดียวนั่นแหละใครอยากสุ่มก็จัดไปแล้วกันนะ มาถัดไปเป็นทางด้านของการดันพลังตัวละครนะอันนี้ของรางวัลก็เหมือนกับตัวละครอื่นๆปกตินะก็อย่างเนี้ยมันเป็นรวมเฉพาะ100เซิร์ฟนะอันนี้รวม100เซิร์ฟผมเปิดดูละ เอ๊ะไม่ใช่100เซิร์ฟดิ200เซิร์ฟ200เซิร์ฟ อันเนี้ยรวมเฉพาะ200เซิร์ฟ200เซิร์ฟก็จะมีกิจกรรมมาเนี้ย1อันแยกกันเข้าไปอีกทีหนึ่งอ่ะอย่างของเนี้ยเซิร์ฟ คนนี้ชื่อ V เซิร์ฟ75เขาพลังอยู่ที่2,700,000นะก็อัพมุยไปอยู่ที่2ดาวลุงแล้วนะใครอยากอัพใครอยากดันพลัง <laughs> ช่วง SP นะก็ ตามไปเลยแล้วกันนะ ส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ดันสูงขนาดนั้นนะ ก็ไม่มีงบนะ เพราะว่าแต่ละตัวละคร SP เนี่ยมันต้อง เติมสุ่มอย่างเดียวนะ เติมสุ่มเติมสุ่มอย่างเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นตัวตั๋วใหม่เนาะ มันก็จะไม่ได้มีการดองแล้วก็ไม่มีหีบในการเปิดตัวละคร อันเนี้ยลำบากหน่อย มา ส่วนทางด้านของ skin ตัวละครนะมูอิจิโร่นะReversal Blade นะนี่ก็จะเป็นทางด้านของ skin เหมือนพวกนักรบจีนเลยนะ พวกยุคสามก๊กอะไรประมาณนั้นอะแต่ว่าอันเนี้ยอันที่ดีเลยคือตรงนี้มันจะมีทางด้านของการเพิ่ม ตัวละคร SP เข้ามา ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงเนี้ยปกติมันจะมีหินแดงอันนี้ 1 อันถูกแล้ว แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นทางด้านของหีบแดงเลือกตัวละคร เลือกตัวละครทุกตัวในเกมยกเว้นตัว SP นะอ่ะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนหรือฝั่งอสูรก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือ เป็นตู้เฉพาะตัวละครเป็นทางด้านของการสุ่ม skin แล้วก็เป็นทางด้านของการได้ตัวละครมูอิจิโร่มา อันเนี้ยผมคิดอยู่ว่าผมจะเอาให้มันได้มูอิจิโร่แล้วก็หินทองด้วย น่าจะเอาให้มันได้นะ เพราะว่าเนี้ยก็คือผมว่าเฉลี่ยแล้วอันเนี้ยถือว่าค่อนข้างถูกที่สุดละเท่าที่ดูมาอะเพราะว่าเราเติมเนี่ยเราต้องเติมมา skin อยู่แล้ว แล้วก็เติมต่ออีกหน่อยนึงเราก็จะได้ทางด้านของมุยด้วย แล้วก็ทางด้านของหินทองด้วย อันนี้ก็ไปจัดกันเอาเองแล้วกันนะ มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ skill ตัวละคร อ่ะเขาเปิดคูณ1แล้วกัน ตีปกติสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทุกตัว แล้วก็มีติด debuff ด้วย ลด damage resist ลด extra damage แล้วก็ตัด heal แล้วก็เอฟเฟกต์ blah blah เนี่ยประมาณเนี้ย2 turn อ่ะ มาอาคี ulti มาก่อน ปั๊บเขาให้ดูช้าๆนะ มา แล้วก็ อ๋อ อันนี้สร้างความเสียหายเดี่ยวใส่คู่ต่อสู้นะ จากปานหมอกกลายเป็นปานเพลิง กลายเป็นปานเพลิงปานตะวันซะแล้วนะ <laughs> เอฟเฟกต์หมอกกลายเป็นเอฟเฟกต์ไฟแทนละ แต่ว่าจากที่ดูเนี่ยมันก็ เอ้ย skill 1 cooldown ไว้ด้วยนี่หว่าเมื่อกี้ เอ้ยเจ๋งอยู่เดี๋ยวดูไปก่อน ปั๊บปั๊บเหมือนมันจะมี stack ข้างล่างด้วยนะ เหมือน skill 1จะ cooldown น้อยด้วยนะ อ่ะ มา stack เต็ม ปั๊บปั๊บปั๊บตายก่อนไหมเนี่ย โอเค ปาดเข้าไป 1,400,000แล้วก็ตายอยู่ดีนะเลือดน้อยๆ ตายไหมหรือว่ามันไม่ให้ตายตัวละคร เออ น่าจะไม่ตายนะ โอเค เด้งเลือดมา มา ปาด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 โอเค อ่ะ ประมาณนี้ แต่ว่ามัน stack damage ได้ อ๋อ stack ละ 1% น้อยจาก 1%แต่ว่าอาจจะ stack ได้ infinity นะ หรือไม่ก็ 99% อ่ะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูก่อนเมื่อกี้ก่อน เมื่อกี้ผมว่าจะดู มันมีอะไรนะ อ๋อนี่ stack ได้เรื่อย 1% ไม่มีหมดด้วยนะอ่ะประมาณนี้ส่วนอื่นลืมแล้วเมื่อกี้ว่าจะพูดเรื่องอะไรนะอ่ะช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงแล้วกัน มาถัดไปก็หลังจาก skin หลังจากอันนี้เสร็จปุ๊บก็จะเป็นพวกกิจกรรมเติมเงินปกตินะแล้วก็อันที่มันเข้ามาแล้วแบบเติม ของสายเติมแบบเติมหนักใครที่เป็นสายเติมหนักนะก็จะมีพวกกิจกรรมอันเนี้ยที่แบบเอาหินมาอัพทางด้านของ rune ตัวละครเนี่ยแล้วก็มีเนี่ยอัพ rune แล้วก็มาทางด้านของการอัพเคนโดนะอันเนี้ยถ้าใครที่เขาเป็นสายเติมหรือสุลต่านจริงเนี่ยเขาเหมาหมดเนี่ยมันก็จะทำให้ ID เนี่ยไปค่อนข้างไวมากๆแต่ว่าส่วนตัวแล้วเราก็ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแล้วก็ปล่อยผ่านช่างมันเถอะ <laughs> อ่ะแล้วก็อีกอันนึงไอ้กิจกรรมอันที่อัปเดตมาเมื่อวานที่ผมบอกว่ามันมีการกด skip อะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างเยอะขึ้นใช่ไหมหนึ่งเลยจะเป็นทางด้านของอันนี้หอรองนี่มันจะมีทางด้านของการติ๊ก skip ไว้แล้วเราก็กดต่อสู้แล้วเราก็กดเน็ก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 ต่อไปได้เลยก็คือสบายขึ้นเยอะอันเนี้ยคือสบายขึ้นค่อนข้างเยอะมากประหยัดเวลาได้เยอะมากๆแล้วก็อีกอันนึงที่เขาบอกว่ามีการเพิ่ม skip เข้ามานะคือได้เป็นทางด้านของ Infinity City อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนี้กัน กดไป นี่เป็นการ rush นี่นะ1 rush ไปปั๊บ โอเคถือว่า rush แล้วเก็บ ปกติอันเนี้ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด3ระดับเนาะแปลว่ากด rush เสร็จปุ๊บก็ข้าม3ระดับเลยมันจะไม่เหมือนเกมบีที่ผมเคยเล่นมาก็คือกด rush เสร็จปุ๊บมันจะข้ามแค่2ระดับอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นการข้าม3ระดับเลยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคประหยัดเวลาไปได้อีกค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันอ่ะกดรับของฟรีไป เดี๋ยวนะ ปั๊บปั๊บ ขอรับของก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะและอีกอันนึงที่ผมลองดูจากเมื่อวานอันนี้ไอกิจกรรมเนี้ยมีอยู่ประมาณ1วันเนี่ยมันจะเปิดประมาณ20ชั้นได้นะประมาณ ไม่ใช่20ชั้นสิปกติอันเมื่อวานน่ะมันอยู่ที่5/20นะแต่พอมาวันเนี้ยมันก็คือเป็น10/20แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเปิดอีกประมาณ5ชั้นแล้วก็20ประมาณเนี้ยน่าดูจากอันเนี้ยน่าจะพอ นึกออกนะว่าวันถัดไปมันจะเปิดแบบไหนแล้วก็อีกอันนึงเลยที่ผมรู้มาก็คืออันนี้ ด้านฝั่งขวาเนี่ย คนที่เล่นเซิร์ฟจีนมาเขาบอกว่าอันเนี้ยมันไม่รีจนกว่าเราจะเปิดจนครบเนี่ยมันถึงจะ นับใหม่ให้สมมติผมเปิดครบ150เสร็จปุ๊บมันก็จะ reset อันนี้ให้ใหม่ก็คือมันจะไม่มีเวลาหมดรีอันนี้ก็คือถ้าเราเปิดครบ150ปุ๊บมันก็จะรีให้ใหม่อัตโนมัติอัตโนมัติเรื่อยๆซึ่งกล่องทองอันนี้มันจะมีอยู่ประมาณ 4-5 อันที่ให้เลือกทางด้านของ ราศีสีแดงได้แต่ว่าอันนี้มันก็จะมีเยอะขึ้นแต่ว่าอันกล่อง2อันเนี้ยมันจะต่างกันอันเนี้ยมันจะมี เป็นราศีหมาเนาะอันแรก แต่อันเนี้ยจะมีทางด้านของหมูก็อย่างที่บอกไปว่า2เนี่ยมันต่างกันอ่ะแต่ว่า อันที่เหมือนกันเลยคือ2อันเนี้ยอันที่เหมือนกันระหว่าง2นี้ก็คือไม่มีให้แลกราศีมังกร ราศีมังกรอันนี้ต้องเปิดสุ่มอย่างเดียว ผมเปิดดูกล่องไอ้พวกนี้หมดแล้ว แล้วก็ร้านค้าแรกอันนี้เนี่ย ไอเนี่ยดาวสตาร์เนี่ย แล้วก็ทางด้านของ shop อันนี้นี่ เอแชนอันนี้หรือไม่ก็จะเป็นอันเนี้ยไม่มีให้แลกราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยเราต้องเปิดสุ่มอันนี้โอกาสออกก็คือ 0.03% แล้วก็มีแค่สีแดงด้วยนะ สีอื่นมันไม่มีเนาะอ่ะไอ้ไม่ใช่มีแค่สีแดง สีแดงเนี่ยคือสูงสุดแล้วที่สามารถเปิดได้นะ ส่วนทางด้านของสี ฟ้ากับสีลุ้งเนี่ย อันนี้เราต้องไปผสมกันเอาเองอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามังกรเนี่ยมันต่างจากกันอื่นยังไงนะ เดี๋ยวผมขอดูนี่ก่อนอ่ะ มาเดี๋ยวเราเริ่มจากอันลิงก่อนแล้วกัน อย่างลิงอย่างเงี้ยมีเอฟเฟกต์1แถวเอฟเฟกต์อันนี้1แถวแล้วก็ได้ skill เนาะอ่ะแต่ว่าทางด้านของมังกรเนี่ย มันจะมีทางด้านของ2แถวแล้วก็ stat เนี่ยค่อนข้างดี อย่างเนี้ยดู Attack 5% Crit Damage 6% 4 ชิ้น Attack 7% Crit Damage 12%แล้วก็มี skill อีก ก็คือstatus อันเนี้ยมันค่อนข้างขี้โกง บอกเลยว่ามันค่อนข้างขี้โกง มันสูงกว่าอันอื่นอ่ะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันไม่มีให้แลก เราต้องทำการเปิดสุ่มแล้วก็ทำการ เหมือนหลอมเงี้ย เหมือนหลอมให้มันขึ้นมาเป็นสีฟ้า สีรุ้งเอาเอง ไม่สามารถลักไก่ได้เหมือนไอ้พวกเนี้ยที่เป็นสีแดงที่แบบสามารถ แลกได้จากพวกกล่องอะไรพวกนี้ต่างๆนะ แล้วก็ rate ออกเนี่ยก็ค่อนข้าง จะบอกว่าต่ำก็ไม่เชิงนะ เพราะว่ามันเท่ากับอันอื่นหมดเลยอะ 0.03 เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าสีแดงมันก็ มีเยอะเนาะ อย่างราศีหนูเนี่ยมีอยู่ 4 อัน ราศีวัวมีอยู่ 4 อัน เสือมี 4 อัน โอกาสที่มันจะออกเป็นมังกรเนี่ยมันก็ยิ่ง ต่ำลงไปอีกนะ อันเนี้ยคือต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มี ที่ผมมีอยู่ณปัจจุบันนะ ผมมีแค่เป็น สีฟ้ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีสีฟ้านะ ไอ้สีม่วงเรามีสีม่วง ผมมีสีม่วงอยู่2อันมังกร แล้วก็มีสีฟ้าอยู่อันหนึ่งที่เป็นมังกร ส่วนอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ตามมีตามเกิดเนี่ย อย่างหนูเนี่ยได้มาค่อนข้างเยอะหน่อย หนูได้มา3อันนะ ก็อัพไปเลเวล12ไปหมดแล้ว ส่วนอันนี้ดีหน่อยที่ว่าแพะเนี่ยได้มาครบเซตเลย4ชิ้น ก็ใส่ในสโกปมันก็จะได้ Healing Amp เพิ่มขึ้นนั่นเองนะ อ่ะ แล้วก็ เกียวมีก็จะใส่เป็นประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงเลยก็คือเวลาเรากดปุ๊บ มันจะมีอันบนขึ้นให้ อันเนี้ยน่าจะเป็นอันที่มันแนะนำอ่ะ น่าจะเป็นอันที่ระบบมันแนะนำนะว่าเราควรใส่เซตไหน อย่างอันเนี้ยใส่เซตหมูเสร็จปุ๊บ ก็จะได้ HP เพิ่มขึ้น แล้วก็เมื่อโจมตีเนี่ยมีโอกาส 80% ที่จะ heal 10%นั่นเองนะ ก็ถือว่าค่อนข้าง ดีพอสมควร แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงคำว่าเซตอันเนี้ย เวลาเรากด ติ๊กอันนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเวลาเรากด Quick Equip เนี่ย มันจะใส่อันที่มันเป็นเซตไอเทมให้อ่ะ มันจะใส่ที่มันเป็นเซตไอเทมให้ถ้าเรามีเซตไอเทมครบนะถ้าเรามีเซตไอเทมครบมันจะจัดเซตไอเทมเซตที่มันครบอะให้ อย่างเนี้ยต่อให้มันเป็นตัวละครแท้งใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติ มันมีเซตหนูเนี่ยว่างทั้งเซตเวลาเรากดเนี่ยปุ๊บมันก็จะใส่เซตหนูให้ทั้งเซต อันนี้ก็คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะแต่ก็นั่นแหละช่างมัน ถือว่ามันทำมาให้เราสะดวกขึ้นนิดนึงแล้วกันนะก็ถือว่าอ่ะก็ดีก็มีดีกว่าไม่มีแล้วกันนะ อ่ะก็คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้แหละก็น่าจะมีแค่เนื้อหากิจกรรมใหม่ๆนะส่วนการสุ่มมุยเนี่ยเดี๋ยวจะสุ่มหรือไม่สุ่มเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะขอเวลาตัดสินใจก่อนเพราะว่ามันใช้งบค่อนข้างเยอะแล้วก็กิจกรรมมันอยู่แค่3วันนะแล้วก็มีกิจกรรมอื่นพ่วงขึ้นมาอีกค่อนข้างเยอะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้น่าจะมีกิจกรรมเป็นทางด้านของการ อัพดาวตัวละครนะเดี๋ยวค่อยดูกันก่อนว่ามันจะต้องใช้กี่ดาวถึงจะได้ของต่างๆแล้วกันนะก็คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ก่อนจากการฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตของเราไปในตัวนะครับผมโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิป ถ้าถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม